เงียบเลยอะ
วันนี้ขอพูดนิดนึงได้ป่ะแบบไปดูไลฟ์ย้อนหลังแล้วแบบว่า FC ชมเยอะมากเลยว่า <laughs> น้องเหมยอย่างงูน้องเหมยอย่าง FC สวัสดีไม่เหลือโขจังเลย เนี่ยพออยู่กับน้องเนี่ยก็จะเป็นคนอย่างนี้แหละ
เขินด้วยได้ไหมคะ
<laughs> แบบว่าก็คือคนตลกใช่ไหม
เนี่ยใครบอกพี่เหมยดุเนี่ยดุตรงไหน
รีวิวโค้ชซิเป็นยังไงทุกคนคิดว่าพี่แบบดุเอาไม้เรียวฟาด
ที่พี่เหมยดุเพราะว่าเราจะได้แบบว่า
ไม่พี่เหมยไม่ได้ดู
ไม่ใช่แบบ
ไม่ดุ
หมายถึงแบบว่าเวลาคอเกมมันก็ต้องจริงจังอยู่แล้วไงก็เลยอาจจะทำให้ดูดุแต่ความจริงแล้วพี่เหมยไม่ได้ดุทุกคนที่พี่เหมยแบบว่าดูอย่างเงี้ยเพราะความด้วยพี่เหมยแบบว่าเป็นคนหน้านิ่งด้วยแล้วเวลาหน้านิ่งมันแบบดูดุแต่ความจริงพี่เหมยไม่ดุยืนยันจากหนูที่เป็น roommate พี่เหมยมาหลายเดือน
อะไรคือ
หลายเดือนถึงปีไหมอะถึงปะไม่ถึง
ไม่ถึง ไม่แบบอย่างเวลาเล่นเกมเนี่ยก็เป็นคนตลกด้วยซ้ำใช่ไหม
ใช่
ส่งสายตาหาหนูเมื่อกี้แบบ
ลอยแล้วเพื่อนๆช่วยกันจับหน่อย นั่นแหละก็ เป็นคนที่ชมทุกคนด้วยแบบดีมากสวยมากอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
พวกเราชมกันแบบด้วยเวลาแข่งใช่ไหม
จะพูดตลอด ใช่
เยี่ยมมากเลยสวย
ลาสวยมากอูพี่เคยถึงสวยมากอะไรโอ้ไปถึงสวยมากโอ้คิดว่าเก่งมากเก่งมากอะไรเงี้ย
จริงหรือแบบ หรือแบบเวลาโดนเพื่อนรักก็จะแย่มากเลยอ่ะร้านของเราทำไมอ่ะ
พวกเราเล่นให้ทุกเกมเป็นเกมสนุก
นั่นแหละ ใช่ก็นั่นแหละก็อยากทำอย่างที่ทุกคนแนะนำมาก็คือไม่เครียดไม่กดดันเล่นเหมือนที่ซ้อม
ใช่
ใช่ก็
แต่ ตอนนั้นเราไม่เรา
แต่ไม่แต่คือแมทที่เล่นกับพี่ BNK คือมันทำไม่ได้ไงเพราะว่ามันนั่งด้วยกันก็เลยแบบเครียด <laughs> ใช่แต่ถ้านั่งแยกกันก็จะแบบไม่เครียดขนาดนี้
ในทวิตเตอร์วิเคราะห์เกมจริงจังไม่แพ้คนแข่งเลยจริงค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
<laughs> ดูแบบเหมือนตอบไป
ไม่ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้เราก็ขอบคุณไปแล้วไง
อ๋อ เอาจริงเราเพิ่งมาจังหวะดีกันเมื่อวาน
ไม่เอาจริงๆตอน
วันนี้แหละ
คือแบบเมื่อ
เล่น
หนูว่าเมื่อวานก็ไม่ได้ขนาด
วานอะเมื่อ
จริง
อ๋อตอนท้ายๆ
วานดีเพราะว่า
เมื่อ
ใช่ปะ
วันดีจริงชนะ6ตารวดอ่ะ
เมื่อวานแบบจริงจัง เมื่อวานแบบพยายาม
ใช่เหรอ
ใช่
แบบใช่เราใช้หกตารวด
6ตารวด
จริงเหรอ
ใช่
เออ
แรงด้วยปะหรือธรรมดา
แรงแรง
ไม่ใช่
แรงด้วย
ไม่ใช่ว่าเราไปชนะของตารวดเมื่อประมาณ2-3 วันก่อนแล้วก็
เมื่อวานเมื่อ
ไม่เมื่อวาน
ไอ้เมื่อวานก็แพ้แล้วก็
คืนน่ะ
เมื่อคืนไม่
เมื่อ
มาชนะ
เราชนะ
คืน
2-3 ตาหลัง
6ตารวดแล้วก็แพ้ตาหนึ่งแล้วก็ชนะอีกตา
เราแพ้
อ๋
หนึ่ง
ใช่
อ
ก็
แพ้ตาที่ไม่ได้เปิดคลิปอะ
จริงๆอ่ะคือช่วงต้นเอ้ยสิ้นปีอ่ะทุกคนแบบไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างแล้วแบบไม่ซ้อมซ้อมซ้อมไม่ครบกันสักวัน
ใช่
เพิ่งจะมาซ้อมเมื่อ
หนูซ้อมมือครบแล้ว
ครบก่อนวันมา 1วันอะ
วันที่เท่าไหร่เอง ใช่แล้วแบบ เมื่อคืนอะคือวันสุดท้ายที่แบบจังหวะดีทุกคน ใช่
คือพวกเราแบบว่านัดกันซ้อมใช่ไหมคะแล้วทีนี้ก็บางทีก็ซ้อมไม่ครบอะไรอย่างงี้แบบไม่ว่างหรือว่าแบบหนีไปนอน
เนี่ย
คามุย
หัวหน้าขมุยตลอดฝันดีแล้วก็ไปเลยแล้วก็แบบ
อย่างนั้นหนูก็ยังบอกว่าแบบฝันดีแต่
หรือ
คือแบบ
มีครั้งหนึ่งที่หนูแบบหลับไปเลยพี่คณิ้งโทรตาม
หรือไม่ก็แบบบางทีก็แบบอะไรนะอาบน้ำอยู่แล้วก็แบบว่าพออาบน้ำเสร็จก็
มันมีวันหนึ่งฟ้าใสบอกขออาบน้ำแป๊บแล้วเนี่ยก็คงครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็รอสรุปชั่วโมงนึงยังไม่มานึกว่าไปอะไรนะปู
สรุป
แหลกซ่วม
กระเบื้องห้องน้ำไปขัดส้วม
แล้ว เราก็เลยพอเล่นเสร็จปุ๊บฟ้าใสเพิ่งมาก็เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
มันยังทันสักตาหนึ่งอยู่มั้งแต่เหมือนจะมีคนหนึ่งออกไปแล้วมั้ง
ตาหนึ่งตาหนึ่ง
พี่มั้ง
เบ๊
ไม่หนูดิเพราะว่าอยู่บ้านนอนไม่ได้ไม่เกิน5 ทุ่ม
นั่นแหละก็
น่าเซล <laughs>
เสื้อทีไม่อยากได้ละอยากซื้อกางเกงเป็ด <laughs> พี่ได้อะ เกงเป็ดสติดใจ